คำทำนายของชาวลัคนาราศีกรกฎ หลังจากที่ดาวใหญ่ทั้งสามดวงได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะมีการพลิกสถานการณ์ในหลายๆด้าน ในหลายๆประการนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวกรกฎในช่วงที่ดาวใหญ่สามดวง ซึ่งถือว่าเป็นดาวตรีเทพ ได้ทำการโคจรยกย้ายในเวลาใกล้เคียงกันนั้น เป็นจังหวะที่ตัวคุณจะเจอกับการพลิกผันอย่างชัดเจนค่ะ และการพลิกผันนี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างมีนัยสำคัญด้วย ดาวดวงแรกที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวพระราหูค่ะดาวพระราหูจะมีการยกเข้าสู่ราศีกุม เป็นเกษตราธิบดีในรอบ สิบแปด ปี ส่วนดาวดวงถัดมาก็คือดาวพระพฤหัสบดี ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนค่ะ ดาวดวงถัดมาที่ได้ทำการโคจรยกย้ายคือดาวพระเสาร์ จะยกเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในจังหวะที่ดาวตรีเทพใหญ่ทั้งสามดวงได้มีการโคจรยกย้ายในช่วงเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบ และต้องพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีสติ อย่าไปหลงเชื่อหรืออย่าไปลุ่มหลงอะไรมากจนเกินไปนะคะดาวพระราหูจัดว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ส่งผลในแง่มุมของภาระหนี้สิน การสูญเสีย ความลับ การพลิกผันนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลง ดาวพระราหูเป็นดาวแห่งเงา ดาวแห่งมายา ดาวแห่งการหลอกลวง กลโกง รวมไปถึงเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงที่ดาวแห่งมายาดาวแห่งการหลอกลวงโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจนไปถึงอุบัติเหตุใหญ่โตก็ได้ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้วางแผนไม่ได้ตั้งรับมาก่อนชาวลัคนาราศีกรกฎลำดับต่อมาคุณต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในร่างกายค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดการหมุนเวียนเลือดความดันโลหิตระบบลำไส้ระบบขับถ่ายของตัวคุณนะคะดูให้ดี ดาวพระราหูเป็นดาวแห่งความลึกลับค่ะการปกปิดซ่อนเร้นชาวลัคนาราศีกรกฎถ้ามีเวลาอยากจะให้หมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะมันอาจจะมีอะไรซุกซ่อนแอบอยู่นะคะปกปิดอยู่ที่คุณสังเกตไม่เห็นหรืออาจจะไม่ได้รู้สึกตัวเองต้องใช้เครื่องตรวจต้องเข้ารับการรักษาประมาณนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะการที่ดาวพระราหูมากระตุ้นอยู่ในเรือนมรณะมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่หนี้สินเก่าๆหรือภาระทางการเงินเก่าๆที่คุณเคยปวดหัวเคยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นของคุณของส่วนตัวเองของคนรักคู่รักของคนในบ้านคนในครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่มันอาจจะกลับมาวกอีกครั้งหนึ่งค่ะหรือมีคนมาทวงถามมีคนมาทวงหนี้หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเครียดกับสภาวะการหมุนเงินการใช้จ่ายเงินไปกับหนี้สินต่างๆก็ได้ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบนะคะ บางคนอาจจะเป็นช่วงที่หมุนเงินผิดจังหวะค่ะเสียเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองกับคนใกล้ตัวหรืออาจจะเป็นไปได้นะคะที่คนใกล้ตัวมีความลับปิดบังคุณอยู่หรือคนใกล้ตัวเข้ามาตีสนิทเข้ามาใกล้ชิดเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณแล้วก็มีเจตนาบางอย่างแอบแฝงอยู่เบื้องหลังก็เป็นไปได้อย่าไปไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะในจังหวะที่ดาวพระราหูโคจรมาเป็นโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาในครั้งนี้ การแก้เคล็ดอย่างง่ายที่สุดเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะนั่นก็คือการทำบุญกับผู้ยากไร้การบริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาตินะคะหรือว่าอาจจะเป็นการทำบุญเพื่อปลดหนี้นะคะหรือการถวายน้ำมันตะเกียงถวายผ้าไตรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ดาวดวงถัดมานะคะนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาซึ่งเป็นเรือนที่สิบสองในจักรราศีนะคะ การที่ดาวบุญดาววาสนาดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าดาวแห่งคุณงามความดีมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่ทำความดีแล้วไม่มีใครเห็นหรืออาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎรู้สึกเคว้งคว้างค่ะรู้สึกหดหู่ใจค่ะเหมือนว่าคุณอาจจะอยู่คนเดียวหรือบางทีนะแม้แต่กระทั่งเราอยู่กับคนหมู่มากก็ตามแต่เรารู้สึกโดดเดี่ยวเราไม่ได้รู้สึกอบอุ่นเหมือนถูกทิ้งมันมีความรู้สึกเคว้งคว้างเกิดขึ้นภายในจิตใจนี่คือช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาและมันเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะมีความเบื่อหน่ายความว้าวุ่นใจอาจจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกี่ยวกับงานที่ทำหรือมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินเหตุก็ได้นะคะ ลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะรู้สึกลังเลโลเลบางทีคุณต้องจับไมค์เพื่อพูดเพื่อ present ปกติเคยทำได้แต่ในระยะนี้รู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมากล้ากล้ากลัวกลัวอย่างไรก็ไม่ทราบบอกไม่ถูกเป็นประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องพยายามควบคุมจิตใจของตัวเองให้ดีเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาให้ดีค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลค่ะไปในที่เก่าที่ที่คุณเคยไปในอดีตหรือไปในที่ใหม่ที่คุณไม่เคยไปก็ได้ได้ไปต่างประเทศนะคะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้และในการเดินทางนี้ให้ระมัดระวังปัญหาหรือว่าระมัดระวังความหงุดหงิดใจที่จะเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะเจอกับบางเรื่องบางราวที่เหนือความควบคุมของคุณเหนือการคาดหมายของคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลำดับต่อมานะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินค่ะโดยมากแล้วนะสมัยไม่ห่วงถ้าเป็นการใช้จ่ายเงินเพื่อตัวของคุณเองแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎมักจะเป็นคนใจดีใจอ่อนมีน้ำใจค่ะใจกว้างมีเมตตาต่อคนรอบข้างอาจจะเป็นเกณฑ์ที่คุณใช้จ่ายเพื่อคนอื่นแล้วไม่ได้คืนให้คนอื่นหยิบยืมไปแล้วเขาก็ไม่มาชำระหนี้ประมาณนี้เป็นต้นหรือบางทีนะคะช่วยเหลือคนผิดลักษณะนี้เป็นต้นค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบหน่อยนะคะ ประการต่อมาค่ะสำหรับดาวดวงที่สามที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์จะยกย้ายราศีในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะย้ายเข้าสู่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาดาวพระเสาร์นะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับภาระความอดทนความหนักความเหนื่อยค่ะหรือในทางโหราศาสตร์ก็จะมองว่าดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวกรรมเก่าค่ะและในเรือนสุภะเรือนที่เก้าเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภการเดินทางไกลความเชื่อความศรัทธาการเรียนรู้การศึกษาและเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีการปะทะหรือมีความเดือดร้อนมีความหนักใจทุกข์ใจเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การศึกษาของตัวคุณเองก็ได้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ควรประมาทนะคะดาวแห่งภาระดาวแห่งความหนักความเหนื่อยมาอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้าแบบนี้มันมีมุมที่จะเจริญก้าวหน้ามันมีมุมที่จะสำเร็จได้ค่ะแต่ก่อนที่คุณจะสำเร็จได้นั้นมันจะต้องแลกมากับหยาดเหงื่อแรงกายของคุณที่ต้องทุ่มเทอย่างหนักนะคะเพราะฉะนั้นชาวกรกฎให้คุณพึงระลึกไว้เลยนะคะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆมันต้องแลกมากับความเหนื่อยความหนักอย่างแท้จริงค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะโชคชะตายังเข้าข้างคุณอยู่นะแต่คุณยังต้องต่อสู้และฝ่าฟันด้วยตัวคุณเองคุณจะหวังรวยเร็วสำเร็จเร็วมันไม่มีค่ะไม่มีคำว่าทางลัดเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวกรกฎนะคะก็อยากจะบอกกันตามตรงแบบนี้ค่ะแต่สำหรับชาวกรกฎท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับศาสนางานส่วนรวมงานที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายการสอนการถ่ายทอดความรู้การเรียนต่างๆนะคะจะมีมุมที่ดีค่ะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จและราบรื่นดีสิ่งที่โดดเด่นอีกประการหนึ่งสำหรับชาวกรกฎนะคะนั่นก็คือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าคุณเขาคอยให้การช่วยเหลือคอยให้การผลักดันนะคะหรืออาจจะช่วยแบ่งรับปัญหาของคุณในบางเรื่องบางตอนไปก็ได้ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงจังหวะที่ดาวพระเสาร์ดาวบาปพระเคราะห์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะให้ระมัดระวังคนจะคอยจับผิดเพ่งเล็งให้ระมัดระวังคนจะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎรู้สึกอึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองบางทีคุณอยากจะโยกย้ายสถานที่ที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานอยากจะปรับเปลี่ยนไปเจอบริบทใหม่ๆเพราะคุณเหนื่อยกับบริบทเดิมเบื่อกับสภาวะเดิมๆอยากมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะต้องพยายามหมั่นทำบุญทำทานนะคะและอย่าไปคิดมากกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตขอให้คุณใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเท่านี้ก็เพียงพอแล้วในจังหวะที่ดาวพระเสาร์มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะนะคะตามหลักโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นช่วงล้างกรรมเพื่อเปิดเส้นทางใหม่ค่ะมันจะมีทั้งความอึดอัดและมีทั้งความหวังผสมปนเปกันไปแม้มีดาวร้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสำคัญแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีไม่น้อยนะคะที่คุณจะได้ตัดจบจากสิ่งเก่าและได้เริ่มสิ่งใหม่มันเหมือนกับว่าตัดสิ่งเก่าเพื่อเปิดทางสว่างให้แก่ตัวเองค่ะดังนั้นในช่วงที่ดาวพระเสาร์มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะมันก็เป็นเหมือนบททดสอบครั้งสำคัญของชาวลัคนาราศีกรกฎเช่นกันหากคุณมีความอดทนหากคุณต่อสู้ไม่ถอยไม่กลัวต่ออุปสรรคและปัญหาคุณก็จะกลายเป็นผู้ที่มีปัญญามีความมั่นคงในใจและแข็งแกร่งในโชคชะตาได้ค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะจะต้องรู้จักใช้สติใช้สมาธิและใช้เหตุและผลในการดำเนินชีวิตค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ